สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้ชื่อคลิปนะคะ จะจะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ ราศีตามแบบไทยนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ค่ะ nareelada หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านภาพรวมดวงชะตาของคุณนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้อาจารย์บอกอะไรกับชาวมิถุนกันบ้างนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ ชาวมิถุนเดือนนี้การงานนะคะ มาคู่กับการเงินเลยนะคะ ชาวมิถุนแสดงว่าในเรื่องของงานเนี่ยมัน มีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนย้ายงานนะคะ ย้ายที่ทำงานหรืออะไรบางอย่างแต่เป็นไปเพื่อความก้าวหน้า หรือการเปิดรับโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามาในเรื่องความก้าวหน้าทางการงานของคุณนะคะ salary increase นะคะ เงินเดือนเพิ่มขึ้น go to the next level นะคะ แสดงว่าบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มาพร้อมกับเงินประจำตำแหน่งอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เดือนนี้อะไรที่คุณได้ลงทุนไปนะคะ จะได้รับผลตอบแทนกลับมาแล้วนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณ กลับมาสนใจเรื่องการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะ ซ้อน ช้อน <laughs> ช้อนซื้อหุ้นนะคะ ที่ปัจจัยพื้นฐานดีเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะ ปลดหนี้ปลดสินนะคะ หรือผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์ทางการเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของหุ้นนะคะ ทำกำไรกลับคืนมาได้แล้วนะคะ Money Master เรื่องของการงานกับการเงินเนี่ยคือเด่นมากๆนะคะ ที่เด่นอีกเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องของ Wisdom นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการอบรม เรียนรู้ เรียนต่อ ศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ take course อะไรบางอย่างที่จะทำให้ คุณสามารถพัฒนาตนเองนะคะ พัฒนาหน้าที่การงานของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณได้พบกับ ใครที่เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ทำให้คุณได้ตื่นรู้ ทำให้คุณได้แก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างปลดล็อกนะคะ กับอะไรที่คุณติดขัดเป็นอุปสรรคอยู่เรื่องการงานการเงินของคุณด้วยก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เอาไพ่เงินไว้ดีกว่า ทีนี้มาดูเลขนางฟ้าของชาวมิถุนกันบ้างนะคะ เลขนางฟ้าของคุณจะเป็นเลขอะไร หกหกหก นะคะ โอ้โห ตองหกเลยนะคะ พลังงานของความมีเสน่ห์นะคะ ความรักนะคะ เอ่อ reflection นะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวตนของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำพลังงาน inner นะคะ จากข้างในของคุณน่ะนะคะ ความสามารถอะไรบางอย่างที่โดดเด่นที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้นำมาใช้ ไม่ค่อยได้นำมาโชว์เนี่ย เอามาทำให้เป็นเป็นจุดเด่น แล้วก็พัฒนาในเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ Affirmation นะคะ As I refocus on what serve my highest good นะคะ I feel myself shift into my highest self นะคะ มันเป็นพลังของการตื่นรู้อะไรบางอย่าง เรื่องราวบางเรื่อง อะไรที่จะทำให้พัฒนาตัวตนของคุณได้มากยิ่งขึ้น พัฒนาหน้าที่การงาน พัฒนาจิตวิญญาณคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณกำลังไปในทางทางนั้น ทางที่ถูกที่ควรแล้วก็เหมาะสมและนำความสุข ความเจริญความก้าวหน้าให้มาสู่ชาวมิถุนมากยิ่งขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวมิถุนเดี๋ยวมาดู เรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันต่อ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ มีไพ่ของชาริออตเดินหน้านะคะ เดินหน้าเหมือนกับว่าลุยเต็มที่นะเดือนนี้นะคะ การงานการเงินของคุณนะคะ ใครที่ติดขัดนะคะ ตอนนี้เริ่มละงานเริ่มยุ่งละนะคะ เริ่มต้องลุยงานหนักๆกันแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางคน การงานมาพร้อมกับสิ่งที่คุณรัก โอกาสดีๆที่คุณใฝ่ฝันอยากทำจะได้ทำนะคะ หรือความรักดีๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เข้ามาชี้ทางสว่างให้กับคุณก็ได้นะคะ ชาวมิถุน ดูกันต่อนะคะ โอ้ย เสียงบีบี้นิดนึง เหมือนกับคัดจมูกนะคะ The Hermit ค่ะ พลังงานของ โอ้คุณอาจจะได้เจอกับครูนะคะ กับผู้รู้ กับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยสอนสั่งคุณนะคะ ทำให้คุณได้เห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคปลดล็อกอะไรบางอย่างที่คุณติดขัดอยู่นะคะ หรือคุณได้เข้าไป ศึกษาเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ จนถึงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นก็ได้นะคะ หรือเจอครูบาอาจารย์ที่ดี หรือว่า เข้าไปพัฒนาในเรื่องของทางจิตวิญญาณนะคะ มีสมาธิมีความตื่นรู้ในทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไปปฏิบัติธรรมไปอะไรให้ใจสงบนะคะ เดี๋ยวบางคนสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะคะ อยู่กับบ้านก็ได้ พลังงานของ The Emperor ค่ะ ดูกันต่อก่อนนะ หนึ่งดาบนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> มิถุนแบบจะตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ มีไพ่ของห้าไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ พลังงานสุดยอดเลย ขอดูต่ออีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ อุ้ยคุณได้ไพ่การเริ่มต้นใหม่นะคะ สามใบเลยนะ อ่ะ มาดูพลังงานของชาวมิถุนกันนะคะ เอ่อ สิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะ อย่างแรกก็คือสี่ดาบอะ ชาวมิถุนเหมือนกับว่ามันอาจจะมีอะไรที่ติดขัด ต้องอดทน ต้องรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้แหละ มันจะมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างให้กับชาวมิถุนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ ใครที่ตกงานอยู่จะได้งานใหม่นะคะ หรือ คือไปสมัครมาเยอะไปสัมภาษณ์มาเยอะมันไม่ได้สักที่หนึ่งแต่บทจะเรียกนะคะ ในเดือนกันยายนก็อาจจะเรียกนะคะ อย่างน้อยๆสองที่เลยก็ได้นะคะ เพราะมีไพ่การเริ่มต้นใหม่เข้ามาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเอ่อเรื่องของการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าชาวมิถุนเหมือนกับคุณจะเลือก ไปในเส้นทางใหม่ๆที่มันอาจจะไม่ ไม่ไปเจอกับปัญหาแบบเดิมๆที่คุณเคยเจอมาก็ได้นะคะ เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับ เอ่อตกงานอยู่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกทำงานในงานแบบใหม่ที่มันท้าทายความสามารถของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการที่คุณจะต้องไปเริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างนะ แต่คุณรู้สึกว่าถ้าทำงานแบบเดิมคุณก็ต้องเจอปัญหาแบบเดิมนะคะ สมมติบางคนอาจจะทำงานที่เป็นลักษณะของ เอ่อ งานบัญชีนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาความขัดแย้งกับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าในแบบเดิมๆ คุณก็เลยอ่ะอาจจะตัดสินใจทำงานอะไรบางอย่างที่ ชาริออตอะมันได้เจอผู้คนเยอะๆ มันได้มีการเดินทาง มันได้มีการเอ่อ พบกับประสบการณ์แปลกใหม่ในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ชาวมิถุนเนี่ยอยากทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันถึงได้มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะ หรือบางคนเป็นลักษณะของ เอ่อทำงานประจำควบคู่ไปกับงานพิเศษอะไรบางอย่างที่คุณกำลังเริ่มต้นทำเริ่มต้นเปิดธุรกิจอะไรบางอย่างของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะ ในการที่คุณเหมือนกับเริ่มต้นในช่วงของเดือนกันยายนแล้วมันมีความพร้อมมีโอกาสเหมาะๆมีจังหวะเหมาะๆที่ดีเข้ามานะคะ จนเหมือนกับว่าเปิดตัวได้ไม่นานนะคะ เดอะซันประสบความสำเร็จมากๆในเส้นทางที่คุณได้ ทำมันในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะคะชาวมิถุนโอ้โหพลังงานถือว่าดีเลยนะคะเดือนนี้นะจะรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารของคุณนะคะเกี่ยวข้องกับลูกค้าทางไกลลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะหรือมีโอกาสแบบผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนนะคะ Emperor นะคะหรือธุรกิจของคุณเล็กๆนะคะมีคนที่สนใจเข้ามาอยากพัฒนาร่วมทุนทำให้ให้มันแบบใหญ่ขึ้นนะคะหรือทำให้เป็นระบบมากขึ้นนะคะอาจจะทำให้มีการปรับปรุงโครงสร้างนะคะในงานในธุรกิจของคุณนะคะชาวมิถุนที่คุณอาจจะต้องปรับตัวใหม่แต่ว่าเหมือนกับพอจัดการระบบใหม่แล้วเนี่ยเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณอ่ะมันดีขึ้นมันปังขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ The Sun ที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับหนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะคะอืมการเงินนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มนะคะการเงินยังไม่ขึ้นนะคะชาวมิถุนใครที่สอบเข้ารับราชการนะมีเกณฑ์สอบได้แล้ว <laughs> นะคะแต่อาจจะต้องเดินทางไปทำงานที่คนละที่กับที่คุณอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่า Chariot คือไพ่การเดินทางมีไพ่ของราชาถ้วยนะคะอุ้ยราชินีดาบค่ะอัศวินถ้วยนะคะเหมือนชาวมิถุนเองคุณมีรายจ่ายนะคะให้กับคนที่อายุมากกว่าอาจเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะแล้วก็คนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นลูกๆของคุณนะคะบางคนลูกโตเริ่มเข้ามหาลัยแล้วใช้เงินเยอะมากๆมีไพ่ The World นะคะหลายคนอาจจะมีรายได้จากออนไลน์เข้ามานะคะหรือการทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรืออะไรบางอย่างบางคนแฮงแมนรอเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้มีปัญหานิดนึงนะคะก้าวไม้เท้านะคะอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างในเรื่องเงินก้อนใหญ่ที่คุณรออยู่เดี๋ยวอาจารย์อุ้ยเดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้นะคะว่ายังไงเหมือนกับจะต้องโอนมาให้แล้วนะ The World นะคะโอนออนไลน์ทำไมยังชักช้าอยู่มีไพ่ของ The Fool นะคะแล้วก็อัศวินไม้เท้าค่ะมีไพ่ของ Tower อืมอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะชาวมิถุนเหมือนกับว่าในสัญญาในอะไรบางอย่างเนี่ยอย่าให้มันมีช่องโหว่นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเหมือนกับว่าการบิดพลิ้วอะไรบางอย่างขึ้นมาได้มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ Strength ค่ะ เหมือนคุณอาจจะต้องพยายามตามนะ เงินก้อนใหญ่ที่คุณรออยู่นะคะ คนที่จะต้องโอนเงินให้คุณ เพราะเหมือนกับว่าเขาอาจจะต้องระวังว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินหรือเจอปัญหาอะไรบางอย่าง มีไพ่ของห้าดาบนะคะ บางคนอาจจะมี มีปัญหา มีข้อโต้แย้งนะคะ เกี่ยวกับ บริษัทหรือคนที่จะต้องโอนเงินให้คุณค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ แล้วก็ จะโอนไม่โอนนะคะ หรือโอนมาไม่ครบสักทีหนึ่งนะคะ มีไพ่ของ High Priestess หรือว่าอาจจะต้องลักษณะเหมือนกับ คือการพูดขอความเห็นใจหรืออะไรบางอย่างนะคะ ให้เขาอะคือโอนเงินให้เราให้ครบตามสัญญานะคะ ที่ให้ต่อกันไว้ เดือนนี้ชาวมิถุนอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในการทำเอกสารสัญญา แล้วก็ในเรื่องของ การ เอ่อ เขาเรียกว่าจ่ายค่างวดอะไรต่างๆนะคะ เช่นทำบ้านให้เขานะคะ เท่านี้แล้วเขาจะต้องจ่ายเราเท่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ทำต่อให้อะ มันต้องมีความเด็ดขาดอะไรบางอย่าง มีไพ่ของ Hierophant นะคะ สองดาบ เหมือนคุณจะต้องมีผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์นะคะ ในปัญหาการเงินอะไรบางอย่างที่จะได้แล้วมันไม่ได้สักที อืม บทสรุปนะคะ justice นะคะ อาจจะต้องมีการเหมือนกับ ขู่เอากฎหมายมามาขู่แล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องมีคดีฟ้องร้องนะคะ เกี่ยวกับเงินก้อนโตที่ยังได้รับไม่ครบ แต่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ justice นะคะ กฎหมายจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ชาวมิถุน สามดาบนะคะ ราชาดาบ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของห้าถ้วยนะคะ ในช่วงเดือน เอ่อ กันยายนเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าชาวมิถุนเองเนี่ยต้องค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะคะ กับการเขาเรียกว่าอะไรเดียติดตามเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณจะต้องได้แล้วมันได้ล่าช้าไป นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า คือเกิดข้อโต้แย้งอะไรต่างๆขึ้นน่ะนะคะ นั้นชาวมิถุนอาจจะต้องเหมือนกับ เอ่อ ค่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ค่อยๆใช้ ความเข้าใจความเห็นใจนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ และเรื่องสภาพคล่องทางการเงินของคุณนะคะ อ่า แต่เหมือนกับว่าถ้าผ่านช่วงต้นเดือนไปแล้วนะคะ การเงินของคุณมีลูกค้าดีๆเข้ามานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเงินก้อนใหญ่ๆไหลเข้ามาแบบเหมือนกับปาฏิหาริย์มากๆนะคะ มีใครที่อาจจะเหมือนกับว่าอยากให้คุณทำงานให้นะคะ หรือลูกค้าที่เข้ามาใหม่จากการได้รับคำแนะนำของลูกค้ารายเก่านะคะ จนทำให้สภาพคล่องทางการเงินของชาวมิถุนเนี่ย Temperance นะคะ เปลี่ยนแปลงไป หกไม้เท้าได้รับชัยชนะอุปสรรค หรือจากการที่คุณเจอ เอ่อปัญหาในช่วงของการทำสัญญาอะไรบางอย่างทำให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ เอ่อ ทำงานให้ก่อนผ่อนทีหลังไม่มีแล้วนะ ต้องเป็นจ่ายก่อนนะคะ แล้วก็มอบงานให้นะคะ ยื่นหมูยื่นแมวกันแล้วนะคะ ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของชาวมิถุนเนี่ยกลับมาดีมากขึ้นนะคะ อาจจะในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ชาวมิถุน โอเคเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์เห็นว่าความรักของชาวมิถุนเนี่ย มันมีไพ่ของสี่ไม้เท้านะคะ เมจิกเชียน บางคนที่ เหนื่อยนะคะ กับปัญหาของความรักแล้วก็หยุดพักกันไปนะคะ เหมือนกับตอนเนี้ยคิดถึงกันกลับมามีความรักที่ดีต่อกันกลับมาต่อกันติดแล้วนะคะ กลับมาเริ่มติดต่อพูดคุยกันนะคะ หรือคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนรัก รักทางไกลเป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างชาตินะคะ ที่ พยายามเรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันแล้ว อาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ สถานะของการว่าคำว่าแฟนกันแล้วนะคะ หรือบางคู่ที่อาจจะ ต่อสู้ด้วยกันมานะคะ เจ็ดไม้เท้าเหนื่อยผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ห้าไม้เท้านะคะ ตอนนี้เรียนรู้เข้าใจกันแล้ว พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันแล้ว เดอะซัน อาจจะเหมือนกับพร้อมสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันก็ได้นะคะ ชาวมิถุน ปัญหาสุขภาพมีไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะคะ ปัญหาสุขภาพของชาวมิถุน ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับคุณลุยงานหนัก ลุยงานเยอะนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ปวดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะคะ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ หรือเป็นลักษณะของ คือร่างกายต้องการการพักผ่อน ต้องการการดูแล นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับไปนวดผ่อนคลายแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ปัญหาหนักๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะคะ นอกจากใครที่อาจจะเหมือนกับว่า อยากจะไป ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะแก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะ บางจุดที่คุณเป็นอยู่นะคะ เช่นบางคนอาจจะนิ้วล็อกนะคะ อาจจะเหมือนกับไปผ่าตัดแก้ไขนะคะ แล้วก็กลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็เหมือนกับดีขึ้นนะคะ เดือนนี้จริงๆคุณอาจจะมีทางเลือกนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ เอ่อ Hermit ไพ่ฤาษีขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นทางเลือกในการที่จะไม่ผ่าตัดแต่เหมือนกับรักษาด้วยวิธีที่เป็นแพทย์ทางเลือกก็ได้นะคะ หรือฝังเข็มหรืออะไรบางอย่างเข้ามาช่วยนะคะ อืม ดังนั้นลองหาวิธีเลือกทางออกที่ดีนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพของคุณได้ โชคลาภคุณเป็นเดอะซันเลยอาจารย์ว่าคุณมีโชคนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มให้นะคะ ขออภัยนะคะ จริงอาจารย์ปิดแจ้งเตือนไว้ แสดงว่าครบชั่วโมงแล้ว เจ็ดเหรียญนะคะ มีโชคลาภจริงๆนะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ สามเหรียญชาวมิถุนนะคะ อาจารย์ว่าโชคลาภตำแหน่งลาภะคุณเดอะซันนะคะ สามเหรียญเจ็ดเหรียญนะคะ รวมๆกันบางคนอาจจะมีโชคใหญ่หรือถูกหลายรางวัลนะคะ ถูกทั้งเลขท้ายสามตัว ถูกทั้งรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่สามอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มีเกณฑ์มีโชคนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ให้แบบฟุกๆมากๆนะคะ พลังเดอะซันนะคะ หรือเลขที่เป็นใกล้ตัวคุณนะคะ บางคนออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ โอ้เลขออกตรงๆเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวมิถุน อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูบทสรุปนะคะ สำหรับชาวมิถุนในเดือนกันยายนนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเรื่องราวความรักทั้งสามสถานะนะคะ โสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจารย์ขอแยกคลิปให้นะคะ The Star ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ แปดเหรียญค่ะ โอ้โห เก้าถ้วย บทสรุปนะคะ เรื่องราวของชาวมิถุนนะคะ ปัญหาคุณที่รู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยนะคะ อยู่ในความมืดนะ ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ปล่อยเกราะหรืออะไรบางอย่าง ตอนนี้กลับมาแก้ไขแล้ว กลับมาดีแล้วนะคะ The Star นะคะ เอ่อ งานอะไรที่คุณอาจจะติดขัดอยู่ตอนนี้ก้าวหน้าแล้วนะคะ กลับมาประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีความโด่งดังเข้ามานะคะ และแผนงานใหม่ๆในหัวของชาวมิถุนก็เริ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เหมือนคุณไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดที่จะไปต่อนะ อยากเป็นมิถุนในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้นะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในหัวนะคะ แล้วก็เป็น plan ก็ได้นะคะ ว่าอีกสามเดือนสุดท้ายของปีว่าคุณจะทำอะไรกับงานกับธุรกิจของคุณนะคะ หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ การเงินกลับมาดีแล้วนะคะ แปดเหรียญนะคะ หลังจากที่จัดการแก้ไขปัญหาปรับปรุงวางแผนการใช้เงิน วางแผนในเรื่องของการดีลเรื่องเงินกับลูกค้านะคะ กลับมาเหมือนกับชีวิตทุกอย่างมันดูมีความหวังมันมีทางออกมากขึ้นนะคะ จบด้วยเก้าถ้วยนะคะ ชาวมิถุนนะคะ โอ้ยดีใจด้วยนะ ฉันรู้สึกว่าหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับมันมานานนะคะ กับเรื่องงานเรื่องเงินทุกอย่างก็เหมือนกับจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ดวงการงานเปิดการเงินเปิดแล้วนะคะ ความรักก็เหมือนจะเปิดด้วยนะคะ ชาวมิถุนนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ขอเป็นพลังงานที่ดีของคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks แล้วก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆช่องทางการ support แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ